วันนี้ก็มาเจาะบาดาลพร้อมกับทำการติดตั้งโซล่าเซลล์ไปด้วยในตัวเรียบร้อยเจ้าเดียวครับผมประกันกันเลยเรื่องน้ำยาวๆไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำนะครับผมว่าจะมีน้อยมีมาก ครับผมให้ความรู้ถูกเป๊ะบอกตรงเป๊ะมันมีน้อยก็บอกน้อยมันมีเยอะก็บอกเยอะครับผมตรงนี้นู่นสบายใจได้เลยคนเจาะคนเดียวกันคนติดโซล่า เซลล์คนเดียวกันไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะน้อยน้ำจะเยอะโซล่าเซลล์ไม่ไหลไม่ต้องห่วงครับผมโทรตามผมคนเดียวได้เลยจ้างผมคนเดียวโทรตามผมคนเดียวโทรด่าคนเดียวสบายใจสวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2563 ครับผม วันนี้มีโอกาสมาเจาะน้ำบาดาลพร้อมกับติดโซล่าเซลล์เนี่ยที่อำเภออุทัยอำเภอ อะไรเนาะตรงนี้เนาะ อำเภออะไรครับอาจารย์ อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีมาจนลืมอำเภอ ลืมจังหวัดหมดแล้วครับลืมวันลืมที่หมดแล้วอำนาจโซล่าเซลล์ วันนี้ก็มาเจาะบาดาลพร้อมกับทำการติดตั้งโซล่าเซลล์ไปด้วยในตัวเรียบร้อยเจ้าเดียวครับผม ประกันกันเลยเรื่องน้ำยาวๆไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำนะครับผมว่าจะมีน้อยมีมาก ครับผมให้ความรู้ถูกเป๊ะบอกตรงเป๊ะมันมีน้อยก็บอกน้อยมันมีเยอะก็บอกเยอะครับผมตรงนี้นู่นน้ำไหลครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่ที่ ของหลวงพ่อองค์หนึ่งเนาะแกก็จะมาทำเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ให้กับ พุทธศาสเขาเรียกว่าอะไรพุทธศาสนิกชนเนี่ยครับผมได้มาปฏิบัติธรรมณที่แห่งนี้ครับผมก็กำลังขุดเป็นโคกหนองนา ก็จะสร้างเป็นสำนักสงฆ์นะครับผมตรงนี้สถานที่ปฏิบัติธรรม กว้างขวางมากประมาณเนื้อที่ประมาณ 15 ไร่ประมาณคร่าวๆนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวพาชมชุดโซล่าเซลล์หน่อย อันนี้โซล่าเซลล์เนี่ยผมติดตั้งใช้ 1,500 วัตต์ 6 แผง นู้นน้ำไหลอยู่นู้นปั๊มเนี่ยเป็นของโจไดนะครับผมของโจไดตัวนี้ผมใช้ของโจได ครับผมเพราะว่ามาพอดีมาเจาะบาดาลก็เลยหลวงพ่อบอกว่าเอาก็ติดโซล่าเซลล์ด้วยเลยก็คือยังไม่มีความพร้อมด้านโซล่าเซลล์ครับผมอุปกรณ์นี่ก็มาหาซื้อเอาข้างนอกครับผมเครื่องไม้เครื่องมือ นี่เอาช่างเจาะบาดาลมาติดโซล่าเซลล์ด้วยครับเลยวันนี้ <laughs> ช่างเมียงอันนี้น้ำไหลครับผมนุ่น อันนี้เห็นน้ำไหลแบบนี้นี่ อย่าคิดว่าได้มาง่ายนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ก็เหมือนเช่นเคยก็อำนาจโซล่าเซลล์ไปที่ไหนเขาบอกว่า น้ำบาดาลหาลำบากแล้วก็ลึกด้วยน้อยด้วยครับผมเนี่ยผมมาเจาะแค่28 เมตร ตาน้ำยิ่งกว่าทะเลครับผมเนี่ย นี่ นายช่างผมก็อาบอยู่นี่แหละครับผมเนี่ย อันนี้ท่อ2 นิ้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เราใช้จากเครื่องปั่นไฟอยู่นี่เครื่องปั่นไฟเล็กๆเครื่องเบนซิน เพราะว่าปั๊มน้ำตัวนี้มันเป็น2ระบบสามารถเปิดจากไฟฟ้าได้ด้วยมันเป็น AC/DC 2 ระบบใช้แผงโซล่าเซลล์ใน6แผงอันนี้ก็โครงสร้างชุดอะไรผมก็ทำให้เรียบร้อยแบบนี้ ก็ฉุกละหุกครับผม สำหรับการติดตั้งโซล่าเซลล์เพราะว่า ไม่รู้ว่าอาจารย์แกจะให้ติดโซล่าเซลล์ด้วยนึกว่าจะให้เจาะแต่บ่อบาดาลนี่ครับผมเจาะลงไป28 เมตรปรากฏว่าเจอตาน้ำเบ้อเร่อเบ้อล่าเลยครับผมนี่ ตาน้ำใหญ่มากแบบเอาหน้า6มาดูดกันเลยถ้ามีปั๊มหน้า6นะครับผม เยอะจริงๆไม่ได้เยอะเลยๆนะเป่าใช้ลมเป่าเนี่ยหน้า6 นิ้วเนี่ยขึ้นไม่ขาดสายเลยนะผมขึ้นแบบว่าตีก้านเจาะเลยนะผมน้ำบาดาลบ่อนี้ แผงโซล่าเซลล์เนี่ยผมใช้เป็นแผง mono 405 วัตต์นะครับผมตัวนี้เป็น mono 405 วัตต์ใช้6แผง ปั๊มน้ำนะเป็น AC DC 2ระบบครับผมนี่พาไปดูชุดอินเวอร์เตอร์หน่อย นี่อันนี้ผมใช้เป็นของโจได ผมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยน้ำไหลแบบนี้เลย ครับผมอย่างนี้พามาชมอุปกรณ์สำรวจน้ำ ของผมเองอำนาจโซล่าเซลล์ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ถือว่า 100% แต่ผมก็เจาะยังไม่เคยพลาดนะครับผมไปตรงไหนเนี่ยเขาบอกว่าหาน้ำลำบากหาน้ำยากน้ำน้อยน้ำลึกเนี่ยผมไปเจาะไม่เกิน50 เมตรสักเจ้าเดียวครับผมน้ำเยอะมาก อย่างตัวอย่างตรงนี้เลยครับผมเนี่ยท่อ2 นิ้วก็พุ่งจนจะล้นท่วมพื้นที่ตรงนี้แล้วครับผมเนี่ยดูดแป๊บเดียวนี่ครับผมอันนี้เครื่องวัดน้ำผมก็จะมีแบบนี้เลยปริมาตรน้ำจับเข้าโทรศัพท์จับกราฟิกเข้าโทรศัพท์รู้ระดับน้ำความลึกถามว่ามันแน่นอนไหมก็ ช่วยได้เยอะครับผมดีกว่าใช้อุปกรณ์อย่างอื่นก็คือเอามา เขาเรียกว่าอะไรมาคาดเดาเป็นการคาดเดาที่ว่าแน่นอนเที่ยงตรงแล้วก็ มันขึ้นอยู่กับดวงกับโชคด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างผมเจาะมาก็มีแต่เจาะยากๆแต่ผมก็เจาะเจอน้ำทั้งนั้นนะครับผมเนี่ย ครับผมอันนี้ก็มาทำความรู้จักกับอาจารย์หลวงพ่อเนาะสวัสดีครับผม
เจริญพรน่ะ
อาจารย์อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่กรุงเทพน่ะอยู่กรุงเทพ
มาสร้างอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
พอดีมาอยู่ที่นี่แหละอยู่ห้วยคด
ห้วยคดมา
พอดีญาติโยมก็ถวายที่ไว้ก็เลยจะทำเป็นที่ปฏิบัติธรรม
ครับผมแก่ชาวบ้านเราเนาะ
เลยมา ใช่ใช่
คนไหนอยากมาปฏิบัติธรรมมาสถานที่แห่งนี้
ใช่
นะครับผมแล้วเจาะบาดาลเป็นไงอาจารย์เล่าเขาหน่อย
มานานก็พอใจพอใจมาก
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นไง
คนโอต้อง100 กว่าเมตร <laughs> ใช่ใช่
100 กว่าเมตร เขาบอกมาอย่างนั้น
ก็บอกอย่างนั้น
แล้วก็น้ำน้อย
น้ำน้อย
ผมมาเจาะกี่เมตรเล่าเขาหน่อย
ไม่มากเลย30 กว่าเมตร
30 กว่าเมตรหย่อนปั๊มไปกี่เมตรอาจารย์เล่าเขาหน่อยเนี่ย
10 กว่าเมตรเอง
10 เมตรพอดี
เออ เออ
เนี่ยหย่อนปั๊มก็ไปท่อ2ท่อนนะครับผมดูดอยู่นู่น
ใช้ได้เลยเยี่ยมเลย
เจอทะเลเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ก็พื้นที่ตรงนี้อาจารย์ก็ทำเป็นสำนักปฏิบัติธรรมครับผมสำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับผมคนไหนอยากมาปฏิบัติธรรม
ลักษณะเป็นโคกหนองนา
เป็นโคกหนองนาด้วย
อ่า
ก็จะทำเป็นโคกหนองนาปนผสมสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็เลยตัดสินใจติดโซล่าเซลล์เนาะอาจารย์
ใช่ใช่
ก็ได้โทรจ้างผมเนี่ยมาเจาะบาดาลให้
อ่า
แล้วก็ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ครับผมอย่างวันนี้การติดตั้งโซล่าเซลล์ก็ฉุกละหุกนิดนึงเพราะว่า
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยจะให้ติดโซล่าเซลล์ด้วย
เออ
อุปกรณ์ก็เลย
เออ
ไม่พอมาช่างเจาะบาดาลมาติดโซล่าเซลล์เลยวันนี้
เออช่างเถอะช่างเถอะ
ช่างเถอะช่างเถอะช่างอะไรก็ได้
เออ
ครับผมหลังจากที่เห็นน้ำไหลเป็นไงอาจารย์พอใจไหม
พอใจพอใจ
นู่นแหละครับผม
พอใจมากเลย
ทำนาปังได้นู่นนะครับผมไม่ใช่ค่อยๆ
ก็จะ ไอ้สวนต้นไม้ต้นไม้อะไรก็จะลง
ครับผม ชุ่มฉ่ำแน่นอน
พื้นที่ให้เต็มเลย
ครับผมต่อไปพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีแต่น้ำเก็บเพราะว่าอาจารย์แกขุดเป็นโคกหนองนาไว้ตรงนู้นเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับอาจารย์
9 ไร่ครึ่ง
9 ไร่
9 ไร่ครึ่ง
9 ไร่ครึ่งขุดเป็นโคกหนองนาอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
เป็นสระเป็นอะไรเนาะผมมองดูแล้ว
คลองเป็นคลองไส้ไก่รอบพื้นที่เลย
รอบพื้นที่
แล้วก็จะลงต้นไม้ต้นไม้อะไรของกินของอะไรเอาไว้บริจาค
ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวถามอีกนิด ทำไมถึงเรียกใช้อำนาจโซล่าเซลล์
ก็ดูมานานแล้ว
ครับ
ดู YouTube มานานแล้วติดตามมานานแล้ว
ดูยูทูบมานาน ปากดีเหลือเกินนะบอก
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ไอ้นี่ปากดีเหลือเกินลองมาดูเห็นหน้าหน่อย
ตามดู
เห็นกันแล้วนะอาจารย์ทำได้จริงอย่างผมบอกเนาะเนี่ยครับผมทำได้จริงน้ำครับผมอันนั้นน้ำนะไม่ใช่นะดูดน้ำบ่อนั้นดูดน้ำบาดาลนะครับนะเห็นน้ำไหลอยู่นะน้ำบาดาลครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับผม
เจริญพรเจริญพร
ครับผมอย่างชุดนี้ผมก็เจาะบาดาลด้วยติดตั้งโซล่าเซลล์ด้วย อย่างเจาะบาดาลเนี่ยมันเจาะ120,000 บาทครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ย เขาล่ำเขาลือกันเหลือเกินว่าใครมาก็ไม่ได้น้ำเนาะเจ้าข้างๆเจาะ200 เมตรครับผมแน่ๆไม่ไกลกันเกินประมาณสัก200 เมตร100 กว่าเมตรเนี่ยเจาะ200 เมตร100 กว่าเมตรไม่ได้น้ำแล้วได้น้ำน้อยครับผมเนี่ยอันนี้ผมมาเนี่ยครับผมพาชมกันจะ เจาะลงไป33 เมตรเจาะต่อไม่ได้ครับผมก้านเจาะเหวี่ยงเพราะว่ามันเป็นตาน้ำใหญ่น้ำมันดันขึ้นสู้ตลอด นี่ครับผมนี่อันนี้เรื่องจริงนะครับผมเนี่ยอย่างโซล่าเซลล์เนี่ยผมก็ติดตั้งเรียบร้อยสบายใจได้เลยคนเจาะคนเดียวกันคนติดโซล่า เซลล์คนเดียวกันไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะน้อยน้ำจะเยอะโซล่าเซลล์ไม่ไหลไม่ต้องห่วงครับผมโทรตามผมคนเดียวได้เลยจ้างผมคนเดียวโทรตามผมคนเดียวโทรด่าคนเดียวสบายใจ ครับผมอย่างตอนนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาถ่าย ติดเกี่ยวกับการติดตั้งโซล่าเซลล์ให้ดูสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ออกรถเจาะมาก็ตามแต่รถเจาะครับผม โซล่าเซลล์ก็เลยไม่ค่อยได้ไปติดกับเขาสักทีครับผมก็ตามถ่ายแต่โซไอ้ บาดาลให้ดูเนี่ยครับผม สำหรับคนไหนอยากจะว่าจ้างผมก็ช่วงนี้คิวแน่นหน่อยนะครับผมก็อาจจะรอบ้างหรือว่าท่านไหนนี่ อยากจะให้ผมไปเจาะให้ผมไม่ได้ไปก็อย่าโกรธกันเลยนะครับผมพอดีการเจาะบาดาลเนี่ยเราจะคาดเดาไม่ได้นะผมว่าจะเสร็จวันนี้พรุ่งนี้เพราะว่ามันเป็นของใต้ดินเรามองไม่เห็น บางทีเหมือนก็จะง่ายแต่ก็ยาก บางทีเหมือนก็จะยากแต่ก็ง่ายอย่างเงี้ยครับผมอาจารย์เราเข้าหน้างานใหม่ๆเราก็มองว่ามันน่าจะยาก แต่มันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับผมเนี่ยเจาะ12 เมตรโดนตาน้ำ นี้ผมเจาะลึกลงไป33 เมตรอันนี้อยู่อำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี อย่างเมื่อวานผมก็เจาะอยู่หันคาชัยนาทก็ปรากฏว่าได้น้ำเยอะเหมือนกันครับผมเนี่ย นี่ครับผมใครสนใจก็ อยากเจาะบาดาลอยากติดตั้งโซล่าเซลล์ หรืออยากเห็นหน้าช่างอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมมันปากดีแท้ฮาเนี่ยอยากเจอหน้าชนะก็จ้างผมไปครับผมได้เห็นหน้าแน่นอนแต่จ้างไปเจาะบาดาลนะผมได้เห็นผมแต่จ้างไปติดโซล่าเซลล์ช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆครับผมก็ขอโทษสำหรับ FC หลายๆคนเนี่ย โทรมาอยากให้ช่างมาเองช่างมาเองขอโทษจริงๆนะผมไปไม่ได้จริงๆนะผมติดภารกิจเยอะก็ให้ลูกน้องไปลูกน้องก็มีแต่ผู้ชำนาญการนะผมมือระดับโลกทั้งนั้นแหละลูกน้องผมไว้ใจได้ใช้งานได้ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
3 วันแล้วไม่ได้อาบน้ำ
สามารถแล้วไม่ได้น้ำเนี่ยนายช่างผม เอาสบายเลย อย่างแรง สวัสดีครับผม